วันที่ สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คานธีนำชาวอินเดียทำสัตยาเคราะห์เกลือ ดื้อแพ่ง ดังทั่วโลก ภาพ เช้าวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คานธี หยิบเกลือกำมือหนึ่งไปจากชายฝั่งขึ้นมา ซึ่งในทางเทคนิคแล้วนี่คือการผลิตเกลือและถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย วันที่ สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มหาตมะคานธีนำชาวอินเดียทำสัตยาเคราะห์เกลือ ดื้อแพ่ง ดังทั่วโลก สัตยาเคราะห์เกลือ ซอลศาสยากราฮาหรือซอลมาชเป็นการแสดงออกทางการเมืองในการประท้วงรัฐบาลอังกฤษในอินเดีย นำโดยมหาตมะคานธี โมฮันดัส กันดี ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นับเป็นการเดินขบวนครั้งแรกในการรณรงค์การ ดื้อแพ่ง ซึ่งได้รับความสนใจไปทั่วโลก การผลิตและจำหน่ายเกลือในอินเดียเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับชาวอินเดีย เพราะเกลือถูกสงวนให้กับกิจการของอังกฤษ เนื่องจากอังกฤษต้องการผูกขาดเกลือที่ทำกำไรให้อังกฤษมายาวนาน โดยได้ผ่านกฎหมายหลายฉบับตั้งแต่พระราชบัญญัติเกลือ ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ที่ห้ามชาวอินเดียผลิตหรือจำหน่ายเกลือด้วยตนเอง นั่นทำให้ชาวอินเดียต้องซื้อเกลือราคาแพงกว่าปกติ เพราะต้องบวกภาษีเพิ่มเข้าไปอีก เรื่องเกลือนี้ส่งผลกระทบต่อชาวอินเดียส่วนใหญ่ที่ยากจน และไม่สามารถซื้อเกลือได้ด้วยเงินของตนเอง การประท้วงต่อต้านภาษีเกลือของอินเดียจึงค่อยๆเริ่มในศตวรรษที่ สิบเก้า และเป็นประเด็นถกเถียงที่สำคัญมาตลอดระยะเวลาหลายปีของการปกครองอินเดียของอังกฤษหรือบริติชราช ช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มหาตมะคานธีตัดสินใจเดินขบวนประท้วงเพราะเป็นที่ชัดเจนว่าภาษีเกลือได้กดขี่ชาวอินเดียมากขึ้น การเดินขบวนจะเดินทางผ่านรัฐอินเดียทางตะวันตก จากซาบามาติอาสมใกล้กับเมืองอามาดาบัด อามาดาบัด รัฐคุชราตไปยังเมืองดานดิ แดนดี บริเวณชายฝั่งทะเลอาหรับในมหาสมุทรอินเดีย คานธีเริ่มออกเดินทางด้วยการเดินเท้า วันที่ สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ พร้อมกับผู้ติดตามหลายสิบคนระหว่างทางชาวอินเดียได้รวมตัวกันเพื่อเข้าพบคานธี และต่างก็มารอฟังคานธีกล่าวโจมตีถึงความไม่เป็นธรรมของภาษีที่มุ่งเก็บจากคนยากคนจน ชาวอินเดียอีกหลายร้อยคนเข้าร่วมกับคานธี และแล้วก็เดินทางมาถึงเมืองแดนดิ ในวันที่ ห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ รวมระยะการเดินทางราว สองร้อยสี่สิบ ไมล์ หรือ สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร และในเช้าวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คานธีและผู้ติดตามของเขาหยิบเกลือกำมือหนึ่งจากชายฝั่งขึ้นมา ซึ่งในทางเทคนิคแล้วนี่คือการผลิตเกลือและถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมาย ภาพ สัตยาเคราะห์เกลือ ซอลศาสยากราฮา รัฐบาลไม่ได้ดำเนินการจับกุมในวันนั้น คานธียังคงกระทำสัตยาเคราะห์เกลือต่อในอีกสองเดือนข้างหน้าหมายจะย้ำเตือนสติให้ชาวอินเดียร่วมกันฝ่าฝืนกฎหมายที่สั่งห้ามทำเกลือด้วยตนเอง ชาวอินเดียหลายพันคนถูกจับกุมและถูกคุมขัง รวมถึงชวาหะลาเนรู จาวาฮาลาลเนรู ในเดือนเมษายนและคานธีก็โดนจับกุมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม หลังจากเขาแจ้งให้ลอร์ดเออร์วินอุปราชแห่งอินเดีย ลอร์ดอีวิน The Viceroy of India ทราบถึงความตั้งใจของเขาที่จะเดินขบวนประท้วงไปยังโรงงานเกลือในเมืองทาราซานา ข่าวการกักขังคานธีก่อให้เกิดแรงกระตุ้นในหมู่ชาวอินเดียอีกนับหมื่นคนให้เข้าร่วมสัตยาเคราะห์ มีการเดินขบวนไปโรงผลิตเกลือตามกำหนดเดิมที่วางไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยมีผู้ร่วมประท้วงอย่างสันติกว่า สองพันห้าร้อย คนแต่หลายคนถูกจับและถูกตำรวจทำร้ายอย่างรุนแรง และภายในสิ้นปีก็มีคนกว่า หกหมื่น คนถูกจำขังอยู่ในคุก คานธีได้รับการปล่อยตัวจากการควบคุมตัวในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และเริ่มเจรจากับลอร์ดเออร์วิน เพื่อยุติการรณรงค์สัตยาเคราะห์ ในเวลาต่อมาได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการใน สนธิสัญญาคานธีเออร์วินที่ลงนามเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมคานธียกเลิกการรณรงค์ประท้วงสัตยาเคราะห์ ลอร์ดเออร์วินตกลงปล่อยตัวผู้ถูกคุมขัง และอนุญาตให้ชาวอินเดียทำเกลือเพื่อใช้ในครัวเรือนได้ชั่วคราว การทำสัตยาเคราะห์เกลือของคานธีทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอังกฤษไปทั่วโลก ซึ่งนับเป็นแรงกดดันมหาศาลที่ทำให้อังกฤษมั่นใจได้ว่า ไม่สามารถรักษาบริติชราชไว้ใต้ปกครองได้อีกนานเท่าใดแล้ว และอีกไม่นานสิ่งต่างๆที่มหาตมะคานธีได้กระทำก็เป็นแรงกระเพื่อมที่ช่วยให้อินเดียได้รับเอกราชในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด